ทุกคนดูนี่ ผมจะให้ดู แล้วแบบร้องว้าวไปพร้อมกันเลยครับ เห็ดตับเต่า ดูสิ โอ้ my god โอ้ ได้ดอกหนึ่ง เชี่ย เดี๋ยวเอาไปทำเชื้อ มันแก่แล้ว เดี๋ยวเอาไปทำเชื้อครับ ดูสิ โอ้โห เดี๋ยวให้ อุ๊ย สั่น ขอโทษ โทษ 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 My God ใหญ่มาก ดูสิ มีอีกต้นหนึ่ง แต่ว่าอันนี้แบบติดรากไม้ นี่นะครับ โอ้โห โห โดนฝนจริงๆ มีเชื้อเยอะมากเลย ดูสิ มีเชื้อมันเต็ม เต็มเลยครับ เชื้อเขาเยอะมากเลยครับผม มองไม่ชัด นี่ เห็นไหม ดอกนี้ก็เน่าแล้วนะครับผม นี่ เดี๋ยวเราเอากลบไว้ดีกว่า ให้เขาขึ้นในรอบหน้า แต่อันนี้เราจะเอาไปทำเชื้อที่บ้านนะครับ ดูสิ My God ใหญ่มาก อันนี้คือเห็ดตับเต่าที่เราได้มานะครับผม ดอกใหญ่มาก แต่ว่าดอกนี้ก็เริ่มแก่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาทำเป็นเชื้อนะครับผม ดอกนี้ยังทานได้อยู่ ยังแข็งๆ อยู่นะครับ นี่นะครับผม ดอกนี้ก็แก่แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะเอามาเป็นเชื้อ จริงๆ ดอกเขายังไม่ได้แก่ 100% หรอกครับ แต่เพียงแค่ว่าเขาโดนฝนนะครับ ฝนตกชุก มันก็เลยทำให้เขาอิ่มน้ำฝนแล้วก็ดูฉ่ำดูแฉะนะครับผม เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าดอกใหญ่ขนาดไหน กำไม่มิดนะครับ กำขาไม่มิดนะครับ แล้วก็ดอกดูสิ ดูดอก <laughs> เพิ่งเคยเจอแบบนี้ครั้งแรกจริงๆ อันนี้ก็เพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะครับ ถือว่าโชคดีมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู นี่ครับผม ใหญ่มาก ใหญ่แบบ โอ้ my god เลยอะ ใหญ่แบบ โอ้ my god <laughs> ผมไม่เคยเจอใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เห็ดตับเต่าที่เราได้มานะครับ เราก็จะนำมาเป็นเชื้อขยายพันธุ์ต่อนะครับ โดยที่วิธีการทำนี้ผมก็สอบถามมากับหลายๆท่านนะครับ เขาก็บอกว่าเอาแก่ๆแบบนี้นะครับผม ดอกแก่ๆเนี้ยมาแช่น้ำไว้นะครับ ให้เขาละเปื่อยในน้ำนะครับ หรือจะปั่นก็ได้นะครับผม ปั่นแล้วก็ให้เชื้อเขาผสมอยู่ในน้ำแบบนี้นะครับผม แช่ไว้สัก 2-3 วันนะครับผม หรือบางท่านผมไม่แน่ใจว่าแช่นานเท่าไหร่ ถ้าใครมีความรู้ก็บอกผมหน่อยนะครับ เผื่อครั้งหน้าผมได้มาอีก ผมก็จะได้มาทำตามนะครับผม อันนี้ผมก็กะว่าจะแช่ไว้ประมาณวันหนึ่งนะครับผม แล้วค่อยเอาไปหาที่ราดนะครับ โดยที่ราดก็จะเป็นต้นดอกแคเนาะ ก็จะมีดอกแค แต่ว่าที่บ้านตรงนี้จะไม่มีต้นแคนะครับผม แล้วก็จะไม่มีต้นดอกโสนนะครับ ผมจะใช้โรยใต้ต้นดอกทองกวาวนะครับผม หรือดอกจานนะครับ บ้านผมเรียกดอกจานเนาะ มันน่าจะช่วยกันได้นะครับ แล้วก็มีต้นกระท้อนนะครับ ผมจะไปใช้ต้นทองกวาวกับต้นกระท้อนนะครับผม นี่แบบนี้แหละ ดอกใหญ่มากนะครับผม เดี๋ยวให้เอาแช่น้ำไว้สักคืนก่อนนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะปั่นอีกรอบหนึ่ง ผมจะเอาใส่เครื่องปั่นให้ละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่ แต่ว่าตอนนี้ให้เขาแช่น้ำให้อิ่มๆก่อนนะครับ นี่ ดอกใหญ่มาก ผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ แต่ว่าบริเวณที่ผมเจอเขาเป็นป่ากฐินณรงค์นะครับ เป็นต้นใต้ต้นกฐินณรงค์เนาะ เขาก็เป็นตระกูลเห็ดผึ้งเนาะ เห็ดผึ้งคล้ายๆกับเห็ดยูคาลิปตัสนะครับผม ก็เกิดที่ใต้ต้นกฐินณรงค์เช่นเดียวกัน นี่ แต่ว่าอันนี้ผมก็จะเอาแช่ไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้เขามีเชื้ออยู่ในนี้ แล้วเราค่อยเอาไปรดใต้ต้นไม้ของเรานะครับ เผื่อว่าวันหนึ่งเราจะได้เก็บเห็ดตับเต่านะครับ เผื่อจะได้เก็บขายเนาะ ทำไงได้เผื่อรวย <laughs> ครับ อันนี้คือเชื้อเห็ดตับเต่าที่เราหมักไว้นะครับผม น่าจะประมาณ ผมจำไม่ได้ <laughs> 3 วันหรือ 4 วันนี่แหละครับผม ลืมมาคนนะครับผม แล้วก็ลืมปั่นนะครับผม เพราะว่าติดภารกิจหลายที่หลายอย่างเกินนะครับผม แต่จริงๆแบบนี้เราก็ปั่นได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมว่าจะมาเอามาลองปั่นดูเหมือนกันครับ นี่ หลังจากที่เราปั่นแล้วเราก็จะเทใส่กะละมังเดิมไว้นะครับผม นี่ หมักไปประมาณ 7 วันนะครับผม โดยมีเท่าที่ศึกษาข้อมูลมา พี่เขาจะให้ข้อมูลว่าเราจะใส่กากน้ำตาลลงไปนิดหน่อย เพื่อให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์นั่นแหละ นี่ โอเค ปกติไม่ใส่ก็ได้นะครับ พี่เขาบอกว่าไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดมีใส่ ถ้าเกิดมีก็ใส่หน่อยก็ดีนะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ ก็คือหมักแค่น้ำเปล่าธรรมดาก็ได้นะครับผม แล้วก็คน นี่นะครับ น้ำเชื้อเห็ดตับเต่าของเรานะครับผมก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวรอดูว่าวันพรุ่งนี้จะมีปฏิกิริยาขึ้นมาแบบไหน มาครับ สำหรับเช้านี้เรามาดูเชื้อเห็ดตับเต่าของเราที่เราปั่นไว้เมื่อวานนะครับผม เริ่มขึ้นฟองขึ้นฟอร์ดแบบนี้นะครับ เป็นแบบ อันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อน อันนี้ก็คือครั้งแรกที่ผมทำนะ ผมก็เรียนรู้จากที่พี่ๆให้ข้อมูลมาในอินเทอร์เน็ตนะครับผม แล้วก็อาศัยดูช่อง YouTube ของพี่หลายๆท่านนะครับผม บอกว่าก็ทำแบบนี้แล้วก็มาคนทุกวันนะครับผม เปิดมาคนทุกวัน แล้วก็หมักไว้ประมาณ 7 วันนะครับผม ก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของเชื้อเห็ดตับเต่านี้ก็จะสามารถเก็บได้นานหลายเดือนนะครับ โดยที่สามารถปิดฝาไว้หรือว่าครอบเอาตาข่ายเขียวหรืออะไรมาครอบไว้ก็ได้ เพื่อไม่ให้แมลงลง แค่นั้นก็ได้แล้วนะครับ และหลังจากนี้นะครับ เชื้อนี้ก็เอาไปผสมน้ำได้อีก 1-2 เท่าตัว แล้วก็ไปราดไปรดบริเวณที่เราต้องการให้เห็ดตับเต่าขึ้นนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลดีๆจากพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ผมก็เพิ่งได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็ได้ทำตามนะครับ หลังจากที่ได้เห็ดตับเต่ามานี่แหละนะครับผม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านที่ให้ข้อมูลมาด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับผม ถ้าท่านไหนถูกใจฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผม แล้วก็สำหรับเห็ดตับเต่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปราดไว้ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ได้ผลนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะอัพข้อมูลเป็นระยะระยะที่แฟนเพจตามประสา Channel ให้ทราบนะครับผม ขอตัวลาแล้วนะครับผม สวัสดีครับ